เฮ้ยตั้งแต่ที่แต่งงานมาเนี่ยชีวิตมันก็เหนื่อยลำบากจริงๆเลยวันๆก็ต้องมานั่งทำงานบ้านล้างรถล้างจานโน่นนี่นั่นเฮ้ยดูสิมันใช้ให้ฉันล้างรถอีกแล้วว่าเราไปขี่ลุยบุกลุยสวนอะไรมากันเนี่ยโอ้โห มันช่างเหนื่อยจริงๆเลยเอาล่ะแล้วก็ใช้น้ำล้างไปนะคะ ทำไปทำไปอย่าบ่นเดี๋ยวโบนัสมันออกนะฉันจะเก็บให้หมดเลยจะเอาตังค์ไปทำดั้งทำหน้า โอ้โห ฝุ่นจุด PM 2.5 มาจากไหนกันเนี่ย โอ้ยช่างน่ากลัวเปิดพัดลมไล่มันไปออกสักหน่อยนะฮะไม่ดีนะคะเดี๋ยวจะเป็นภูมิแพ้นู่นนี่นั่นเดี๋ยวลูกฉันเนี่ยจะเป็นภูมิแพ้ คราวนี้นะคะเราก็มาเก็บฝุ่นฝาดนู่นนี่นั่นนะคะเต็มไปหมดเลยโอ้โหดูสิปล่อยให้ลูกกินขนมเลอะเทอะไปหมดเลยเนี่ยเบาะฉันซื้อมาแพงมาก 25,000 โอ้โหฝ่าฉันจะเก็บตังค์ซื้อได้นะฉันเนี่ยอุตส่าห์อดไม่ยอมซื้อเครื่องสำอางแพงๆเพื่อเก็บตังค์มาซื้อเบาะเลยนะเนี่ยโอ้โห ดูยังไงเนี่ย นี่ฉันก็ไปร้านโทรศัพท์นะให้เขาดูว่าทำไมชาร์จแบตไม่เข้าฉันอายมากเขาบอกว่าเนี่ยคุณคะกรุณาเช็ดรูชาร์จด้วยค่ะสกปรกมากโอ้โหฝุ่นเฟิ่นเต็มไปหมดเลยโอ้โหฉันละอายมากๆเลยเนี่ย เอานางมะลิมาเลี้ยงก็ต้องมาขยะขี้ให้มันทุกวันทุกวันเหม็นก็เหม็นหุ้ยเหนื่อยจริงๆเลย ดูสิไอ้เจ้าชิโก้โอ้ลูกรักของสามีฉันเองโอ้เก็บมันมาเลี้ยงแต่ว่ามันก็มานอนที่เก้าอี้ของฉันเนี่ยโอ้โหขนหมาเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยโอ้โห ใครสนใจบอกได้นะถ้าไม่มีใครเอาก็จะไปปล่อยวัดละไม่ไหว เลี้ยงไม่ไหวหมาแบบเนี้ยโอ้โห เต็มไปหมดเลยขนหมา โอ้โหเอาทำไมมันกิ้ง <laughs> กิ้งยากจังวะ โอ้โหเอาละเอารถมาล้างสักหน่อยแต่ว่าเจ้าของร้านไม่อยู่ฉันก็ต้องลงมือมาล้างเอง <laughs> ชีวิตนี้จะต้องทำงาน24ชั่วโมงเลยเหรอเนี่ยโอ้ทำงานน่ารวยนะเราเนี่ย โอ้โห คราบสกปรกข้างล่างยังพอรับได้แต่รอยจูบที่คอเสื้อเนี่ยมันคืออะไรกัน โมโหโมโหนี่ซักซักซักโมโหนี่ ซัก คอยดูนะกลับมานะฉันจะเตะก้านคอมัน แล้วก็ยึดเงินเดือนตลอดชีพ เฮ้ยซื้อไอติมกันมากินก็ไม่ล้างกันเอามาให้เราล้างโอ้โหเหนื่อยจริงๆแต่โชคดีนะคะที่บ้านเราเนี่ยมีเครื่องล้างจาน <laughs> เฮ้ยอ้าวไม่ติด มีเครื่องล้างจานชิวๆอ่ะนะ โอ้ my god ตื่นเช้ามาอารมณ์เสียอีกแล้วจ้าขี้นกเต็มหน้าต่างเลยแล้วเห็นกันนะก็ไม่เช็ดมารอให้เราเช็ดอยู่คนเดียวเนี่ยโหเกิดมาเป็นผู้หญิงนี่มันช่างเหนื่อยแสนเข็ญแสนเค็ญจริงๆเลยโอ้ย ไอ้เจ้าลูกก็เล่นอย่างเดียวทั้งวันไม่ทำอะไรเลยไม่ช่วยแม่ทำอะไรเลยเนี่ยโอ้ยเหนื่อยจริงๆโอ้ยแล้วมันบังคับยาก <laughs> บังคับยากมากโอ้โห เนี่ยคุณครูที่โรงเรียนมันโทรมาบอกว่า คุณเป็นสีคะช่วยมาลบดินสอที่ลูกคุณเขียนหน่อยค่ะโอ้โหแล้วฉันต้องถอกมาถึงโรงเรียน แล้วเลข265ไม่ใช่256นี่คืออะไรใบหวยเหรอ <laughs> เดี๋ยวงวดนี้จะแทงอะนะถ้าถูกนี่จะแบ่งเลยนะแบ่งกับคนดูเลยนะถ้าถูกอะ เรียบร้อย เอาสิโน้ตบุ๊กทำงานของฉันอุตส่าห์เก็บเงินมาล่อสติกเกอร์มาแปะไว้ โอ้โหมีสติกเกอร์รูปรถด้วยว่ะโอ้ยเห็นแล้วก็นึกสมัยเด็กๆที่ขี่รถแบบนี้แหละไปเที่ยวกับกิ๊กช่วงนั้นรถสีเหมือนสติกเกอร์นี้เลย แล้วก็มาเช็ดโอ้โหแล้วเหนืดมาก <laughs> เหนืดมากแม่โอ้โห ไม่ไหวอะถูไม่ได้ <laughs> คือทุกคนอันนี้พี่แบบกดถูยากมากอะบอกตรงๆ โอ้ my god เอาขนมมากินในห้องคอม ต้องเอาสลามของลูกนี่แหละมาดึงพวกสกปรกนะฮะนี่ขยันกินเละนักเอาสลามมาเลยทำให้เป็นประโยชน์ แต่ช่วงนี้เขาไม่เล่นสลามกันแล้วนะเอาเลยโอเคมาหมุนตังกันสักหน่อยได้สักกี่บาทวะเนี่ยโอ้โห300 บาททำงานแทบตายได้300 บาท โอ้มาเช็ดรถสักหน่อย คนขี่ไม่ต้องเช็ดคนเช็ดไม่ต้องขี่เอายังไงกับชีวิตทำเข้าไปทำหัวต้นเกลียวเป็นน็อตแล้วเนี่ยหัวเป็นน็อตหัวเป็นเกลียวอะไรวะ <laughs> เอาละโอ้โห สระน้ำก็ขยะเต็มไปหมด วันๆนี้ทำงานอะไรแบบเยอะแยะขนาดนี้ทำงานน่าจะได้สัก300,000นะ <laughs> ขยันเกินเราเนี่ยขยันแบบขยันโคตรขยันขยันเหมือนกินแบบกัญชามา <laughs> โอ้โหนี่ซื้อของมาแช่ตู้เย็นเอาไว้แล้วก็แบบเน่าไม่ยอมเก็บทิ้งถังขยะบ้างโอ้โหอีลูกนี่ก็ซนจริงๆเลยนี่อะไรขกแขกขกแขกไม่ใช่ลูกนะหลาน <laughs> ตอนนี้หลานกำลังอยู่ข้างหลังแม่ แล้วตีเลย เอาละต่อมานะคะมาสะบัดที่นอนสักหน่อยโอ้โหกลางคืนนี่นอนนี่ตามอาเทือเทยนึกว่าใครนินทานะคะไม่ใช่ค่ะฝุ่นเต็มผ้าห่มไปหมดโอ้โห มา เป็นงานเรียกได้ว่าเป็นงานยอดนิยมนะคะล้างจานนั่นเองค่ะเอาละ ล้างไปค่ะขยันล้างไปค่ะเพราะว่า เป็นงานที่ทุกคนจะต้องแบบว่าเบื่อมากๆนะคะคืองานล้างจานค่ะแล้วรู้สึกว่าตอนนี้หลานแบบไม่อยู่เฉยเบาๆหน่อยได้ไหมกำลังอัดเกมอยู่นี่หุ้ย เอาละโอ้โหท่อน้ำตันว่ะใครถนัดแบบว่าทะลุทะลวงก็มาทำช่วยทำได้นะคะโอ้โห อันนี้เข้าใจได้ช่วงนี้ฝนตกเวลาขี่มันก็ขี้โคลนกระจายไงโอเคเดี๋ยวจะล้างให้นะจ๊ะแต่ว่าเงินเดือนงวดเนี้ยฉันขอละกันทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตแบบนี้เอาละล้างเข้าไปเผื่อจะได้ตังค์เยอะๆโอ้ my god นี่เล่นคอมกันไม่ทำความสะอาดกันเลยเหรอเนี่ยโอ้โห นี่ฝุ่นหรืออะไรวะเนี่ยฉันคิดว่าคอมมันเนี้ยไปอยู่ในห้องเก็บของแล้วนะเนี่ยโอ้โหฝุ่นเยอะขนาดนี้โอ้ my god <laughs> ฝุ่นผงเข้าตายังไม่เจ็บเท่าเธอบอกว่าไม่รัก โอ้ยร้องเพลงอะไร ร้องเพลงไม่มีชื่อนะคะ เอาละเสร็จเรียบร้อยนะคะคอมอนาคตจะรับจ้างทำความสะอาดแล้วนะโอ้โห นี่ใช้หูฟังกันกี้หูกี้หูติดเข้ามาเลยเหรอเนี่ยโอ้ my god มีตังซื้อหูฟังแพงๆแต่ไม่มีปัญญาทำความสะอาดโอ้ย โอ้ นี่เอาขนมมากินในที่นอนเลยเหรอเนี่ยโอ้ไม่อยากจะเชื่อ เฮ้ยสงสัยต้องงดเงินเดือนค่าขนมและจะไม่ให้กินขนมสักวันหนึ่งคอยดูโอ้โหแล้วมันคือแบบมันบังคับยากนะคะทุกคน <laughs> คือมันบังคับยากน่าดีๆดูดิเนี่ยคือมันบังคับยากอะดูดิ คือพี่ไม่ได้แบบว่า ขยับช้านะคะแต่ว่ามันขยับยากจริงน้องๆต้องลองไปโหลดมาเล่นนะ <laughs> แล้วจะรู้งงกับเกมนี้เหมือนกันนะฮะมันขยับยากอะไรขนาดนี้พยายามทำให้เราเสียเวลาแหละ เชื้อรากินอย่างกับบ้านร้างเหมือนไม่ได้ทำความสะอาดมา30 ปีโอ้ เลี่ยมปึ๊ดแหละมาหมุนสักหน่อยว่างวดนี้จะได้เงินกี่บาทโอ้โห <laughs> หนักชีช้ำมากๆได้100 บาทโอ้ my god โอ้ โอ้ยโอ้โห โอ้ยไอ้เจ้าสำลีโอ้โห แหมเตรียมตัวไปอยู่วัดได้มึงอ่ะโอ้โหทำใจกันแตกอีก